หนึ่งเหรียญใหม่น้องใหม่ในไทยอย่าง UNI นะครับ หรือเครือข่าย Uniswap นะครับ หนึ่งเหรียญเท่ากับ สามสิบแปด จุดหนึ่งสาม ขึ้นสูงสุดในรอบ สาม เดือนเลยทีเดียว และเราดูในสถิติของ Coin Market นะครับ ก็ Uniswap นะครับ ก็ได้ทำราคาสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเกิดเทียบเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญนี้ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหรียญที่เป็นไอดอลของช่องของผมเลยทีเดียว ผมชอบเหรียญนี้มากครับ เหรียญนี้เหมาะในการเทรดระยะสั้นนะครับ ถ้าเกิดใครจะเทรดระยะยาวผมว่าไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าเกิดระยะสั้นมันจะมีอ่า price gap นะครับ หรือช่องว่างของราคาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ในช่วงระยะสั้น นะครับ แล้วก็ราคาเนี้ยนะครับก็ เพิ่มสูงสุดในวันที่ สิบสอง เมษายนปีถึงปี สองพันยี่สิบ อ่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มา สอง วันแล้วนะครับ วันที่ สิบสาม สิบสี่ ก็ไม่ได้ขึ้นถึงขนาดนี้เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่าไหร่ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้นๆนะครับ เหรียญ UNI นะครับ ก็น่าเล่นมากนะครับ และในสถิตินะครับ เขาบอกอีกนะ ว่าวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหรียญ UNI เนี่ยครับ ทำราคาอยู่ที่ สามสิบแปด จุดหนึ่งสาม เป็นจุดสูงสุดนะครับ จุดต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาของ สาม เดือนนะครับ เหรียญเคยทำจุดต่ำสุดมาแล้วประมาณเดือนมกราคมวันที่ สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สี่จุดเก้าแปด นะครับ ดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่เดือนมกราคมวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ เหรียญได้มีการปรับตัวขึ้นมาอย่างเรื่อยๆ จาก ราคา สี่จุดเก้าแปด บาทนะครับ ต่อหนึ่ง UNI ขึ้นมาถึง สามสิบแปดจุดหนึ่งสาม บาทเลยทีเดียวนะครับ เราก็จะเห็นว่าการเติบโตของเหรียญเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และในช่วงเวลาที่เหรียญเนี่ยเติบโตที่สุดอยู่ในช่วงวันที่ สิบสาม สิบสอง นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ช่วงนี้เราก็ต้องดูนะครับว่า ราคาเป็นยังไง แต่เหรียญมันปรับขึ้นมาแล้วนะครับ ราคา ในช่วงที่ต่ำสุดถึงจุดสูงสุดนะครับ เพราะว่าราคาตอนนี้นะครับ ณ วันที่ สิบสี่ เนี่ย ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ กว่าบาทนะครับ สามสิบสาม หรือ สามสิบเจ็ด เนี่ยแหละนะครับ ก็ ดูกันรายวันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครจับช่องว่างของมันได้นะครับ ในแต่ละวันก็น่าจะมีเงินเข้ามาอย่างน้อยสองครั้งต่อวันเลยทีเดียว หรือใครทำเก่งๆก็ได้สามครั้งต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ต้องไปดูกันว่าเหรียญนี้จะเป็นยังไงนะครับ เราก็ อนาคตเป็นยังไง เหรียญนี้ไม่ได้ดังเท่ากับของ อ่า Dogecoin Bitcoin Ethereum นะครับ ยังเป็นน้องๆ Ethereum อยู่ด้วยซ้ำนะครับ แต่เหรียญนี้มีความน่าสนใจ ผมชอบมากเพราะผมชอบเทรดระยะสั้นนะครับ ถ้าเกิดราคาที่ดูกันระยะยาวก็จะ อ่ามันจะมีโอกาสน้อยนะครับ แล้วก็ต้องเก็งกำไรกันให้ดี เหรียญนี้ยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เหมาะระยะสั้น ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเหรียญนี้ เราก็เป็นสาวกเหรียญนี้พอสมควรสำหรับช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ข้อความนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ ดิจิตอลนะครับ และก็ คริปโตเคอเรนซีนะครับ ในทุกสัปดาห์เลยสำหรับวันนี้นะครับ เรามี สาม ช่องทางคือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ